ดีไลท์อ่ะจริงๆคุณควรที่จะอันนี้ผมพูดตรงๆแล้วกันนะผมอันนี้ผมไม่เข้าข้างใครนะแต่ว่าคุณอ่ะผิดเต็มๆก็คือเอาโมเดลเข้ามาแต่คุณมาพูดอย่างเงี้ยใช่ครับถูกต้องพี่เบคพูดถูกหมดเลยนะผมคือแม่งมันอ่ะมันเอามาเองเว้ยไว้มึงเข้าใจปะเอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate เจ็ดเน่นะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกท่านทุกคนกันด้วยวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับราชาโจรสลัดแห่ง King Piece นะครับผมนี่วางตัวตัวเองเลยเป็นไงล่ะกูว่าคนดูน่าจะรังเกียจกูไม่น่ารังเกียจหรอกรักรักคนดูทุกคนนะเอาง่ายๆเลยวันนี้นะครับผมพวกผมสองคนเนี่ยจะมาทำดราม่าไว้ไว้มึงรู้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย King Piece มีดราม่าเรื่องโมเดล
อุ้ยไม่รู้เลยครับพี่
โมเดลไอตัวเนี่ยแหละ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรปลาไหลเผือกไม่ใช่ปลาไหลเผือกนะดิเขาเรียกว่าใครเออมังกือนะผมหรือว่ากิ้งกือที่คนได้เรียกกันนะครับผมนะอันนี้อย่าอย่ามาดราม่าผมนะคืออันนี้คนดูเรียกนะครับโอเคนะครับผมแล้วผมก็เรียกด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ด่าโมเดลว่าเฮ้ยพี่ครับมึงปั้นได้หรือเปล่าแบบเขาเนี่ยผมพูดจริงโมเดลสวยจริงๆนะครับโอเคแต่ผมแค่พูดเล่นกันเฉยๆนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำดราม่าเกี่ยวกับ
อ๋อ มังกือ
King Piece นะครับผมก็เกี่ยวกับโมเดลของอา King Piece เนี่ยอันนี้คือมังมังกรเนี่ยคือโมเดลของ King Piece นะเดี๋ยววันนี้ผมทำการจะพาทุกคนเนี่ยไปดูดราม่าโคตรเดือดตรงนี้เนี่ยนะครับโอเคถ้าเกิดว่าพูดผิดขอโทษด้วยนะ <laughs> คือแบบเพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดคลิปจริงๆนะคนดูคือแบบช่วงนี้ตื่นปุ๊บอัดปั๊บตื่นปุ๊บอัดปั๊บตลอดเลยนะครับโอเคใครพร้อมแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดกระดิ่งด้วยละกันนะครับผมโอเคเย็นนี้มีผลเวียดผลนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะไว้เนาะ Let's go ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนดีกว่าไว้เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะคนอาจจะเข้าใจผิดละกันเนาะโอเคนะครับผมก็คือว่าพี่เบคบอยเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนอ่าเขาเรียกปล่อยคลิปมาใช่ไหมเป็นอัปเดตล่าสุดใช่ไหมล่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนปิดคลิปเนี่ยนะครับเขาพูดถึงคลิปผมด้วยประมาณนี้เขาว่าผมเนี่ยเห็นเป็นเขาเรียกว่ามังกรเนาะโมเดลเก่าอ่ะเออมันเหมือนจริงๆเว้ยจนผมก็ได้ไปไปว่า map map หนึ่งเลยกันเนาะเออว่าเฮ้ยเองนะได้ก๊อปหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือผมคุยกับแอดมินนะแอดมินเขาว่า King Piece ก๊อปมาอีกทีจริงๆเนี่ย King Piece ไม่ได้ก๊อปนะมังกรนะครับผมผมบอกก่อนนะโมเดลทุกโมเดลของมังกรของ King Piece เนี่ยที่ไปโผล่แต่ละ map เนี่ยนะครับผมขออ่าพูดตรงๆเลยนะมันก๊อป King Piece เว้ยคนดูอ่ะถ้าเกิดว่าผมพูดผิดขออภัยด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือแม่ง คือหลายคนอ่ะเขาเรียกว่า rip ไหม rip โมเดลหรือเปล่ากูกูกูเก่งกูไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษที่เขาพูดกันอ่ะที่พี่เบคพูดอ่ะเออที่แบบเอาโมเดลของเขาไปอ่ะเออประมาณนั้นแหละมีหลาย map มากๆนะครับผมไม่ใช่มีแค่ไอ map วันพีซนะตอนนี้มันเป็นข่าวใหญ่ไว้คุณดู อ่าคุณรู้จัก All Star ไหม All Star Defense หรืออะไรสักอย่างเนี่ย map อะไรสักอย่างเนี่ยคน
สตาร์ทดิเฟน
เออสักอย่างเนี่ยที่มันเป็นเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับอนิเมะคนดูเขาทำการก๊อปเว้ยโมเดล King Piece ไปทำนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยคลิปนี้ปล่อยไปนะครับผมคนดูก็ลองคอมเมนต์ดูว่าเฮ้ยแม่งขนาดนี้เลยเหรอวะก็ map King Piece ได้ด้วยเหรอคือ map เองก็ดังนะเว้ยคือยังมาก๊อปอยู่เลยประมาณเนี้ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะโอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราทำการไปพาดูดราม่าอันแรกกันก่อนดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้คือดราม่าอันแรกเนาะก็คือชิ้นแรกเลยนะครับผมที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะก็คือด้านของตอนจบคลิปเนี่ยคุณดูเห็นปะ อันนี้คือดีไลนะดีไลคือแอดมินนะอ่าแอดมินของ
คือจริง
map อันนี้ผมจำชื่อ map ไม่ได้ตอนนี้ผมจำไม่ได้นะผมโอเคก็คือว่าเลื่อนลงมานะผมตอนนี้เนี่ย
ทีพีททีพีท
ใช่ใช่ทีพีทนะผมใช่ใช่ทีพีทนะผมก็นั่นแหละ
แบบ
โมเดลเนี้ย
เขาทำการก๊อปมาเนี่ยครับผมก๊อปทางดุ้นเลยนะคนดูนะครับผมก็คือเป็นโมเดลอันเก่านะชิ้นเก่าเนี่ยนะคนดูลองดูดีๆนะอันนี้คือโมเดลชิ้นเก่าเว้ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคนดูเห็นปะ อ่าแต่ว่า map อื่นจะทำการไปเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับผมอ่าคนดูจำไว้นะ map อื่นทำการไปเปลี่ยนสีจำไว้นะครับผมเพราะพี่เบคบอกอยู่นะจำได้ อ่าเดี๋ยวผม
สุด ว่าโมเดล
ผมขออนุญาตเนาะผมจะเอาทิ้งลิงก์ลิงก์คลิปของพี่เบคไว้อยู่ใต้คลิปด้วยละกันเนาะเป็นเครดิตคลิปละกัน
มังกรนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีฟ้าหรือสีอะไรต่างๆนานาก็ตาม
อ่า อ่า อ่าเห็นปะสีทุกสีนะครับเขาก๊อปมาจาก King Piece ทั้งหมดเดี๋ยวผมบอกก่อนนะไม่ใช่มีแค่ทีพีที่ก๊อปไปนะเว้ยเป็น map โคตรดังเลยคนดูอ่ะดราม่าแรกนะครับผมเราพามาดูนะครับผมคือดีไลท์เนี่ยเขาว่านึกว่าเรื่องจะจบผมไม่ได้บังคับให้คุณแก้โมเดลผมสักหน่อยงี้เว้ยผลสักหน่อยนะคุณทำตัวคุณเอง แอล แอล เพิ่มเติมถ้าคุณถ้าผมรู้ว่าโมเดลมันโดนโดมาผมจะใช้ทำผ้าแสอะไรครับ อีกอย่างผม เฮ้ยพี่อีกอย่างผลมังกรผมลบไปละ โอเคนะครับผมก็คือผมพูดจริงนะ ดีไลท์อ่ะจริงๆคุณควรที่จะอันนี้ผมพูดตรงๆแล้วกันนะผมอันนี้ผมไม่เข้าข้างใครนะแต่ว่าคุณอ่ะผิดเต็มๆก็คือเอาโมเดลเข้ามาแต่คุณมาพูดอย่างเงี้ยคือแบบ คุณทำตัวคุณเองคืออะไรวะคือบางทีแบบ เองควรหาข้อมูลก่อนที่จะเอามาเว้ยซึ่งผมก็ทำ map นะและผมอ่ะผมไปจ้างคนที่ทำ map King Piece มาก่อนเว้ยเขาเอาโมเดลมาผมก็รีบบอกให้น้องเขาแก้นะตอนนี้เป็นโมเดลก่อนเนาะถ้าเกิดว่าใครได้เห็นตอนชุมชนนะตอนที่ผมลบไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็อันนี้ขออภัยด้วยกันเนาะคือน้องเขาอ่ะคือน้องเขาแม่งมักง่ายหรือไงไม่รู้อ่ะเอาง่ายเลยเลยให้น้องเขาทำใหม่ครับผมก็ map ผมอีกอีกนานกว่าจะกว่าจะเสร็จนั่นเองนะครับโอเค มาต่อนี่นะครับผมแล้วก็พี่เบคเนี่ยมาบอกว่าดีแล้วครับถ้ารู้ว่าตัวเองผิดอ่าแล้วไม่ทำ แต่ที่คุณบอกว่าคุณทำตัวคนเดียวคือผมทำตัวเองยังไงครับใช่ครับถูกต้องพี่เบคพูดถูกหมดเลยนะผมคือแม่งมันอะมันเอามาเองเว้ยไว้มึงเข้าใจปะเฮ้อ
ใช่
ช่วยขยายความทีอ่านี่ผมทำตัวเองเหรอว่าโดนคนคนอื่นลิด แต่ผมผิดซะงั้นเออใช่ผมก็งงพี่เบคกูผิดที่อะไรวะทั้งที่แบบเฮ้ยมึง rip โมเดลมันนะเว้ยอย่างเงี้ยเออคือแบบยังแบบ คือแบบยังว่า พี่เบคผิดอ่ะคนดูคือกูก็งงนะคุณทำตัวคุณเองเนี่ยคือผมงงมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอ่า develop มั้งผมก็จำไม่ได้นะเขาคนเนี้ยก็เป็นแอดมินเหมือนกันนะครับผมนี่คนไทยบางส่วนเห็นว่าการก๊อปเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนี่ยเห็นปะเห็นปะนึกว่าทำไมไม่พัฒนากันสักสักทีใช้แต่ฟรีโมเดลใช่ครับผมอันนี้จริงๆนะ ผมไม่รู้ว่า map ผมใช้ใช้หรือเปล่านะครับผมแต่อันนี้ผมก็ขอบคุณด้วยนะครับผมก็จริงนะอันนี้จริงเลยนะผมก็บาง map เนี่ยใช้โมเดลฟรีจริงๆนะครับเออก็มีหลายๆเห็นเนาะเห็นหลายๆอ่า map แล้วนี่นะครับผมของคนไทยนี่เองโอเคประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูดราม่าครั้งใหญ่กันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือเป็นช่องแชทของพี่ซินเมาคูมานี่นะครับผมขออนุญาตเนาะผมจะเปิดเลยนะก็คือว่าตอนนั้นอะ <laughs> ผมว่าพี่ครับ King Piece มีรูปอัปเดตใหม่เปล่าเขายังไม่มีเลยผมผมก็จะอ่าจะทำการ spoil คนดูเนาะแต่ว่าตอนนี้มันอัปเดตมาละอ่ะก็ดีนะครับผมเพิ่งทักผมมาเลยนะผมเมื่อวานนี้นะครับผมตอนหนึ่งทุ่มนะครับ อันนี้คือคนที่ทำโมเดลให้อ่า King Piece นะก็คือทั้งเก่าและทั้งใหม่เลยนี่นะครับก็คือคนชื่อว่าอ่าอะไรนะเขาชื่อว่าอะไรนะ อะไรนะชื่อว่าแป๊บหนึ่งนะผมอ่าแป๊บหนึ่งเขาชื่อว่าอะไรวะ เออเขาชื่อว่าอะไรวะผมจำไม่ได้มารุเออเขาชื่อว่ามารุนะครับผมอันเนี้ยเนี่ยมารุกูอ่านอังกฤษไม่ออกขอโทษด้วยคนดูผมต้องพัฒนาจริงๆว่ะคนดูเพื่อคนดูผมทำได้โอเคก็คือว่าเขาอะไอคนที่ชื่อว่ามารุเนี่ยเป็นคนทำ map นี่นะครับผมทำโมเดลของมังกรนี่นะครับทั้งเก่าและทั้งใหม่นะคนดูลองสังเกตดีๆนะครับผมนี่ นะครับอันนี้เลย
อื้อฮือ
คือเป๊ะๆนะครับผมของ King Piece เลยนะอันนี้ของ King Piece เลยนะเว้ยคนดูคือดูก็รู้เป็นของ King Piece นะครับผมอันนี้นะ เรื่องเรื่องการก๊อปโมเดลไปใช้แบบดื้อๆนะครับผมภาพชัดๆนะครับผมเผื่อไปทำคลิปอ่ะผมก็เลยมาทำให้ครับผมเพราะพี่เขาให้ผมทำนะนี่เลยนะครับผมตามนี้นะคนดูนะครับ เออแบบเป๊ะๆเลยอ่ะนะครับคนดูครับโอเค
โอ้โฮ
แล้วผมแล้วผมว่าได้ให้ผมทำหมอผมก็บอกนะเขาว่าเปล่าพี่อยากพี่ไม่อยากค่อยทำนะผมก็เลยทำให้นั่นเองโอเคนี่ก็คือ Twitter ของคนชื่อว่ามารุด้วยนะครับผมนะอันนี้ก็คือว่า King Piece จ้างคนชื่อมารุทำโมเดล King Piece King Piece โดนดึง map แล้วเอาไปอ่าโมเดลเหมือนเอาดึงออกโมเดลประมาณนี้มาแจกฟรีเนาะประมาณนี้โอเคครับผมอันนี้ก็คือเป็นคลิปของพี่ซินเมาคูไม้ครับผมอ่าผมก็ขออนุญาตเอาคลิปนี้แปะใต้ล่างคลิปด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์ด้วยโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมอ่าว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนั่นเองก็คลิปนี้ผมทำการเป็นจอเล็กนะแล้วก็เอาตัว Roblox ผมอะไรอย่างงี้เนาะภาพเอาง่ายคือเดี๋ยวก็เห็นเองนะครับผมก็จะพากไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่นี่เองนะครับผมก็คือไม่ไม่รู้ว่าตัวใหม่ปะไม่ทราบนะครับผมเพราะว่ามันเพิ่งอ๋อออก เอ่อมกราเมนตอนนี้เมษาใช่ไหมโอเคน่าจะนานแล้วแหละมั้ง
นะครับผมก็
นะครับ โอเคเนี่ยคุณดูเห็นปะอันเนี้ย
โหดจัดอัปเกรดขั้นต่อไปแล้วฮะอันนี้
โห
นะครับ
เป๊ะเป๊ะ
เดี๋ยวขอดู damage ก่อน
เป๊ะๆเลย
damage damage ศูนย์
นะครับเป๊ะๆเลยนะครับผม
อะไรครับเนี่ย
King Piece นะครับของ King Piece แล้วคนดูมาดูคนที่ปั้นโมเดลนะครับอ่าคนนี้นะครับผมทวิตเตอร์คนนี้เลยผมจะปักทวิตเตอร์คนนี้ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยเนาะเผื่อใครที่จะอ่ามาติดตามเขาได้นะครับผมอ่าคนชื่อว่ามารุนั่นเองโอเคครับนี่นะครับผมอ่ะเอาก่อนละกันเนาะตรงนี้เนี่ยนะครับผมอ่าผมทำการแปลให้นะครับผมก็แปลภาษาอังกฤษไม่เป็นเหมือนกัน อ่ะ โอเคเห็นได้ชัดนะครับผมว่าเกมนี้ใช้โมเดลของฉันโดยที่ไม่รู้จักฉันเนี่ยนะครับผมอ่า รุ่นนี้เป็นรุ่นไคโดรุ่นเก่าที่ผลิตขึ้นสำหรับชิ้นส่วนขนาดใหญ่นะครับผมอ่ะก็คือนี่เลยนะครับผมอ่ะคือว่าเขาเนี่ยโดนดึงโมเดลไปใช้แบบดื้อๆนะครับผมไม่ขอเลยเลยประมาณเนี่ยคุณดูคือแบบผมไม่รู้สรรหาคำอะไรวะแล้วแบบเป็นแบบที่ดังมากนะมันชื่อแบบอะไรวะน้องอันเนี้ย
All Star Tower Defense ครับผม
ใช่นะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมโอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็เผยเนาะเป็นเหมือนกับชิ้นส่วนที่แยกออกมานะครับผมของโมเดลนั่นเองเขาบอกว่าเดี๋ยวผมทำการไปให้นะ ฉันเก็บชิ้นส่วนตาตาข้างไว้นะครับผมก็คือเหมือนกับแบบว่าเหมือนของเขาเลยนะผมเป็นพิสูจน์ของเขาเลยก็คือแม่งเป็นของกูประมาณเนี้ยเฮ้ยมึงดึงไปได้ไงประมาณเนี้ย คือแบบโอ้โหมึงสุดจริงๆอ่ะสุดจะทนคนอย่างเธอ
ยังไม่รู้ตัวเลย
ใช่นะผมก็คือแบบโดนก๊อปดื้อๆคือผมไม่รู้ว่าคือแบบเขาก็ดังนะเว้ยเขาควรจะทำเองนะเว้ยแต่แบบมาก๊อปเนี้ยแต่เห็นปะ Blox Fruits เนี่ยทำเองเลยนะครับผมโมเดล Blox Fruits ก็ทำเองนะอันนั้นอ่ะเออคือแต่ King Piece แม่งสุดจริงนะผมผมพูดตรงว่า King Piece เป็นโมเดลมังกรที่สวยที่สุดแล้วในตอนนี้นะคนดูสวยมากๆนะครับผมเหมือนไคโดจริงๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาดราม่าในวันนี้นะน้องเนาะโอเคก็
แย่
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเพิ่มเติมเดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะโอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าผมเนี่ยพูดผิดอธิบายผิดหรือว่าพูดเร็วเกินไปขอประทานอภัยทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเย็นนี้เรามาทำคลิปผลโมจิ versus ผลทั้งหมดใน map นั่นเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวอีกไม่นานผมก็ทำการมาซื้อผลใหม่ versus กับทุกผลนั่นเองนะครับผมในในไว้ไว้ขึ้นมาข้างบนก่อน ไว้ขึ้นมาข้างบนก่อน
โอเคโอเคโอเค
มาดูผลปีศาจดีว่ามันเท่าไหร่วะเดี๋ยวพี่อาจจะซื้อเองโอเคนะครับผมก็นั่นแหละคนดูครับก็ถ้าเกิดว่าคนไทยทำ map ก็อย่าลืม อย่าใช้โมเดลฟรีนะครับเออนั่นแหละแต่ก็ใช้โมเดลฟรีก็ได้แต่ว่าผมแนะนำให้ทำเองดีกว่าปั้นเองมาดีกว่านะครับผมผมก็น่าจะไม่ทำ map แล้วมั้งกูกลัวโดนดราม่าไงเพราะผมไม่ได้เป็นคนคุมงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเผื่อจะแบบนั่นแหละเท่าไหร่ Robux อะ
อะไรผลอะไรพี่
Robux Robux ผลใหม่ครับ
ผลใหม่ใช่ไหมแป๊บนึงนะครับ
หนึ่งพัน Robux ไหมถึงถึงหนึ่งถึงสองไหม
ไอ้ผลไดโนเสาร์ใช่ไหมไดโนเสาร์คอย
อ่าใช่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 
โอเคนะครับ
เท่าไหร่
อยู่ไหนวะตัวไหนวะ
ข้างบนสุดเลยข้างบนสุดเลย เท่าไหร่
หนึ่งพันห้า
หนึ่งพันห้าเหรอ ห้าร้อย Robux นะ
ใช่
โอเค
ใช่หนึ่งพันห้าร้อย Robux
จัดไปก็นั่นแหละครับคนดูครับเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าผมได้อัดคลิปผมก็จะใช้เนาะผมก็จะใช้อะไรวะผมก็จะจัดให้โอ้ยแป๊บนึงนะเมาส์แม่งเป็นอะไรวะเนี่ยแป๊บนึง เมาส์แม่งพังโอ้คุณดูครับผมทำการออกเกมแป๊บหนึ่งโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมประมาณนี้ก่อนเอาไว้เนาะเอ๊ะอยู่ไหนเนี่ย
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์และกด
อ๋อ
subscribe ด้วยกันนะครับผมโอ้โหไว้กูเข้าเซิร์ฟผิดเซิร์ฟ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยประมาณนี้ก่อนเลยละกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ด้วยกันนะครับผมตอนเย็นเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยละกันเนาะใครดูเพิ่มเติมก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบ๊ายบายครับผม see you ครับผม
Human erasure can't stop the pacer. Make sure it stands and off for us sweepers. Those haters out the high five, I see you. No one's gonna buy this bitch, I believe you. Cute as all hell in a literal sense. A bit of pretend. Let me on top of the show, that was upset. Don't need nine, ten, queen.